สบายดีทุกคนเนาะขอต้อนรับสู่ช่องบ่าวเมืองหลวงเนาะกลับมาพบกับกูเอสเช่นเคยนะสำหรับเทื่อนี้นะกูเองก็อ่าจะได้มา reaction เนาะโดยเฉพาะก็แม่นภาพบรรยากาศนะทุกๆคนซึ่งในอ่าที่ผ่านมาเนาะก็คือในวันที่สองธันวาเนาะในอ่าใกล้ๆนี้ไวๆนี้เนาะก็คือว่าอ่าอยู่ทางลาวของพวกเราเนาะวันที่สองธันวาเป็นวันชาติเนาะซึ่งว่าเป็นหนึ่งวันที่วาระในการครบรอบเนาะในวันสถาปนาสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวนั่นเองเนาะก็คือวันที่สองธันวาปีหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้าแล้วก็ในอ่าที่ผ่านมาวันชาติเนาะก็ที่เราจะได้เห็นข่าวข่าวหลายๆข่าวอ่าหลายๆโพสต์ที่มีการแชร์และก็โพสต์ลงทาง Facebook อ่าโดยเฉพาะก็แม่นอยู่ที่ด่านหนองคายเนาะเวียงจันทน์หนองคายซึ่งเป็นด่านอ่าลาวไทยนั่นเองทุกคนบอกคือว่าผู้คนนี้แออัดแล้วก็หลายพอสมควรเนาะโดยเฉพาะก็แม่นแม่นคนลาวที่ได้พากันไปต่อแถวเนาะยาวเหยียดแล้วก็อ่าเอิ้นว่าเป็นจำนวนหลวงหลายกันเลยเนาะเพื่อกะเกียมที่จะข้ามฝั่งไปที่ประเทศไทยเนาะในวันที่สองธันวาซึ่งหลายๆคนก็จะข้ามไปที่ฝั่งไทยเพื่อจะไปท่องเที่ยวนั่นเองนะทุกคนในช่วงมื้อวันหยุดเนาะวันชาติของลาวซึ่งว่าพักยาวเนาะก็ถือว่าอ่าวันที่สองปีนี้ก็ถือวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์และวันจันทร์หมายความว่าจะมีการพักอ่าถึงสามมื้อเนาะเป็นการพักยาวสามมื้อฉะนั้นหลายๆคนก็ให้ความนิยมและก็สนใจในการไปท่องเที่ยวอยู่ที่ประเทศไทยนั่นเองเนาะเฉพาะก็คือข้ามฝั่งไปที่อ่าอยู่ที่ด่านเวียงจันทน์หนองคายเนาะแล้วก็เมื่อมีการอ่าโพสต์ข้อความตัวนี้ลงมาเนาะก็ถือว่าเห็นหลายๆคนก็ได้เข้าไปอ่าแสดงความคิดเห็นแล้วก็กูเองก็ได้ไปเห็นรู้สึกว่าอู้คนไปเที่ยวทางไทยก็หลายพอสมควรนะทุกคนเนาะซึ่งมันสวนกับกระแสที่ว่าอ่าอยู่ทางลาวเราอ่าอัตราเงินเฟ้อหรือว่าเศรษฐกิจต่างๆซี้เนาะแต่ผู้คนเนาะฝั่งลาวของพวกเราก็ยังคงอ่าที่จะอ่าไปท่องเที่ยวประเทศไทยได้เช่นเดียวกันเนาะถึงแม้ว่าอัตราเงินต่างๆอาจจะมีอ่าการเฟ้อแน่เนาะอัตราเงินกีบอาจจะอ่าเพิ่นว่าต่ำจังซี้เนาะแต่คนลาวก็บ่หวั่นนั่นเองนะทุกคนเนาะเพราะว่าอันนี้ก็มันเว้าเรื่องความสะดวกสบายเนาะก็ถือว่าเป็นอ่าตามอ่าความสะดวกของบุคคลนั่นเองเนาะผู้ที่มีเงื่อนไขสะดวกจังซี้ก็สามารถที่จะไปท่องเที่ยวอ่าไปข้ามฝั่งไปที่ประเทศไทยไปที่อ่าเพื่อนบ้านได้จังซี้เนาะก็ไปท่องเที่ยวไปจับจ่ายซื้อสอยหรือว่าอาจจะไปเลาะห้างต่างๆจังซี้เนาะเพราะว่าอยู่ทางฝั่งไทยก็จะมีหลายๆอย่างเนาะที่อ่าอำนวยความสะดวกสบายเนาะแล้วก็ก็ยังเห็นเนาะนั้นกูก็ยังเห็นก็คงจะมีเป็นเกี่ยวกับอ่าเป็นคอมเมนต์ต่างๆเนาะหลังจากมีการโพสต์ตัวนี้ลงมาเนาะก็มีหลายคนก็ได้เข้าไปแสดงความคิดเห็นกันเนาะโดยเฉพาะก็แม่นอ่าทางคนลาวเราเองจังซี้ก็อาจจะเว้าว่าเอ้ยอ่าปีท่องเที่ยวลาวเนาะก็ต้องมาเที่ยวลาวกันได้เด้อเพิ่นว่าซี้นะเนาะก็คือไปท่องเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวของลาวกันแด่เนาะแล้วก็บางคนก็อาจจะเว้าว่าสาเหตุหนึ่งที่เฮ็ดให้คนลาวเราอ่านิยมไปที่ฝั่งไทยโดยเฉพาะก็แม่นหลักๆก็จะเว้าเรื่องการเดินทางเนาะถนนหนทางที่มีความสะดวกสบายนั่นเองนะทุกคนก็อันนี้ก็กูกูเองก็คิดว่าอาจจะเป็นหนึ่งปัจจัยเนาะที่ว่า เฮ็ดให้อ่าคนลาวเราบางบางจำนวนเนาะหรือว่าบางอ่ากลุ่มที่จะไปเที่ยวประเทศไทยญ้อนว่าหนึ่งเว้าเรื่องอ่าการสัญจรเนาะถนนหนทางก็มีส่วนเพราะว่าการแน่นอนเนาะการที่คนเราจะไปไสมาไสเนาะอ่าหากว่าเส้นทางเนาะบ่อำนวยความสะดวกซี้มันก็อาจจะเฮ็ดให้หลายๆคนท้อใจเนาะบ่ต้องบ่อยากที่จะไปท่องเที่ยวแต่หากว่าอยู่สถานที่ใดที่มีเส้นทางที่สะดวกสบายอำนวยความสะดวกสบายสามารถไปได้ง่ายจั่งซี้ก็แน่นอนเนาะทุกคนก็จะต้องไปทางนั้นเนาะเรื่องค่าใช้จ่ายต่างๆบางทีอาจจะบ่เป็นปัจจัยเลยเนาะว่าถ้าว่าเว้าเรื่องความสะดวกสบายก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทุกคนต้องการนั่นเองเนาะแล้วก็สองก็อาจจะเว้าเรื่องอันมีหลายๆคนเนาะแสดงเข้ามาความคิดเห็นทางคอมเมนต์ก็คือเป็นเรื่องอ่าค่าการจ่ายค่าเข้าบริการอิหยังต่างๆจั่งซี้เนาะบางทีก็อยู่ทางฝั่งลาวเนาะบางบางอันก็อาจจะราคาค่อนข้างอ่าสูงจั่งซี้เนาะก็ถือว่าอันนี้เป็นตามคอมเมนต์ที่หลายคนแสดงเข้ามาเนาะฉะนั้นแล้วก็คือหนึ่งเพิ่นก็อยากให้อ่าเขาเอิ้นว่าเว้าเรื่องสะดวกสบายอำนวยความสะดวกสบายเช่นว่าเป็นหนทางหรือว่าจะเป็นเกี่ยวกับการบริการอิหยังต่างๆเนาะอยู่ทางอ่าฝั่งลาวเราสิให้มีความเป็นมาตรฐานหลายขึ้นนั่นเองเนาะแต่ว่าบางทีผู้ที่เคยอ่าไปเที่ยวประเทศไทยจั่งซี้หลายๆคนไปแล้วก็อาจจะได้รับความประทับใจกลับคืนมาแบบนี้ก็มีเช่นเดียวกันเนาะเมื่อมีความประทับใจแล้วก็แน่นอนก็ต้องการอยากจะเฮ็ดให้เอ่อต้องการอยากจะไปท่องเที่ยวเนาะทางฝั่งไทยอีกตื่มอ่าเป็นครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองหรือว่าครั้งที่สามตามๆมาก็ได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะทุกคนเนาะแล้วก็เราจะเห็นเนาะโดยเฉพาะแม่นอยู่ที่ด่านอ่าหนองคายเวียงจันทน์นี่ก็คือคือคนเองเคยได้ไปนี่ก็หมายความว่าก็เป็นอีกตื่มหนึ่งเส้นทางเนาะที่เฮ็ดให้อ่าผู้คนเนาะในการเดินทางข้ามฟากเนาะไปมาหาสู่กันก็สะดวกสบายเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็โดยเฉพาะก็แม่นระบบอ่าเส้นทางเนาะการคมนาคมต่างๆแบบนี้ก็ถือว่าอ่ามีความสะดวกสบายแท้ๆนะทุกคนเนาะแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งเนาะสิ่งหนึ่งคิดว่าก็อาจจะมาจากการที่ว่าบางทีคนลาวเราเองอยู่ทางฝั่งลาวก็ได้ไปเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวอยู่ที่ลาวเราก็อ่าหลายบ่อนแล้วจั่งซี้เนาะแต่ว่าก็อาจจะเป็นต้องการอยากจะเพิ่มความตื่นเต้นหรือว่าอ่าอยากเห็นอ่าแบบประสบการณ์ใหม่ๆเนาะหรือว่าการท่องเที่ยวใหม่ๆจั่งซี้ก็อ่าอาจจะข้ามไปทางฝั่งประเทศไทยเนาะเพื่อว่าไปเห็นอ่าเขาเอิ้นว่าเห็นบ้านเห็นเมืองอ่าของของเพิ่นจั่งซี้มันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ตื่นตาตื่นใจแล้วเดะนะทุกคนเนาะอ่าถึงแม้นว่าอาจจะบ่ได้ไปสถานที่ท่องเที่ยวที่อาจจะบ่ได้ทั่วถึงแต่เวลาไปฮอดฝั่งไทยแล้วก็อาจจะสามารถไปเที่ยวเช่นว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้าอ่าแบบนี้ก็เช่นเดียวกันเนาะโดยเฉพาะก็แม่นหลายๆคนมักจะเข้าไปอ่าเที่ยวอยู่ที่ห้างสรรพสินค้าของประเทศไทยนะทุกคนเนาะเพราะว่าสินค้าบางอย่างเนาะอยู่ทางฝั่งไทยคันถ้าสิเว้าแล้วก็คือถ้าว่าเทียบใส่อยู่ทางฝั่งลาวหั้นก็บางอันอยู่ทางฝั่งไทยก็จะราคาบ่สูงหลายเนาะหากว่าเทียบทางฝั่งลาวเอ่ออยู่ฝั่งลาวก็บางอันก็ค่อนข้างราคาสูงฉะนั้นอ่าคนลาวเราเองก็จะมักนิยมไปข้ามข้ามไปฝั่งไทยเพื่อไปจับจ่ายซื้อสอย อ่าอยู่ทางฝั่งไทยนั่นเองนะทุกคนนะบ่ว่าจะเป็นเรื่องอ่าอาหารการกินจังซี่เนาะบางคนก็มักประเภทพวกอ่าท่องเที่ยวประเภทแบบสายกินจังซี่ก็ไปแบบท่องเที่ยวแบบสายกินเรื่องอาหารทะเลบ่ต่างๆจังซี่เนาะเพราะว่าคนลาวเองก็หลายๆคนก็จะมักนิยมในการกินอาหารทะเลอ่าเช่นเดียวกันเนาะหรือว่าจะเป็นสายช้อปปิ้งเนาะสายซื้อเครื่องของเครื่องนุ่งห่มต่างๆจังซี่ก็ต้องแวะเข้าไปที่ห้างสรรพสินค้าเนาะต่างๆจังซี่เนาะโดยเฉพาะแม่นอยู่ทางอ่าหนองคายไปที่อุดรอ่าหลายๆคนก็มักจะนิยมไปที่อุดรเนาะอุดรไปทางอ่าขอนแก่นจังซี่เช่นเดียวกันเนาะเพราะว่าข้ามด่านจากทางหนองคายไปที่อุดรเนาะจังซี่ก็ใช้เวลาบ่โดนเด้ทุกคนเนาะใช้เวลาก็จะเพียงแต่ประมาณสี่สิบห้าหรือว่าสี่หรือว่าประมาณราวๆสี่สิบปลายกว่านาทีก็จะจะถึงแล้วนั่นเองนะทุกคนก็ถือว่าใช้เวลาบ่นานเนาะฉะนั้นแล้วก็อันนี้อาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งเหตุผลหนึ่งที่ว่าเฮ็ดให้คนลาวเราเนาะอ่าข้ามฝั่งไปที่ประเทศไทยในวันที่สองธันวาวันชาติของลาวเนาะเพื่อไปท่องเที่ยวอยู่ที่ประเทศไทยนั่นเองเนาะฉะนั้นแล้วหมายความว่ามันก็เป็นสิ่งที่ดีเนาะที่ว่าทางสองฝั่งเราจะช่วยกันสนับสนุนเรื่องการท่องเที่ยวเนาะอ่าฝั่งไทยมาเที่ยวที่ลาวแด่ลาวก็อ่าไปเที่ยวทางฝั่งไทยแด่จังซี่เนาะก็ถือว่ามันก็เป็นสิ่งที่ดีเนาะเพื่อเฮ็ดให้อ่าเศรษฐกิจเนาะทั้งสองฟากฝั่งจังซี่ก็มีการอ่าเขาเอิ้นว่าเติบโตอ่าแล้วก็เจริญนั่นเองนะทุกคนเนาะและนี่ก็ถือว่าเป็นคลิปที่กูดมาฝากสู่ทุกคนกันในมื้อนี้เนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือในวันที่วันที่สองธันวาเนาะวันชาติก็เฮ็ดให้นักท่องเที่ยวอ่าคนลาวเราไปเที่ยวอยู่ที่ประเทศไทยเนาะที่กูดได้มาให้ทุกคนครับเห็นกันในนี้ภาพบรรยากาศต่างๆแล้วก็อ่าฉะนั้นแล้วเนาะไผที่อ่าต้องการอยากจะมาเที่ยวประเทศลาวจังซี่ก็ในช่วงอ่าปีท่องเที่ยวลาวแบบนี้เนาะอยู่ทางฝั่งไทยพี่น้องทางฝั่งไทยเด้อเนาะหากว่าต้องการอยากจะมาเที่ยวก็สามารถมาได้เพราะว่าในปัจจุบันก็การเดินทางไปแต่ละแขวงเนาะหรือว่าแต่ละจังหวัดอยู่ที่ที่ประเทศลาวก็ถือว่าค่อนข้างสะดวกสบายเนาะในการนำใช้รถไฟลาวจีนจังซี่นั่นเองนะทุกคนเนาะก็ใช้เวลาบ่โดนเนาะเอาล่ะคลิปนี้ก็ถือว่าจบลงเพียงเท่านี้ขอขอบใจทุกคนที่เข้ามาให้ติดตามรับชมคลิปแล้วก็อย่าลืมที่จะคอมเมนต์กันเข้ามาเด้อเนาะคอมเมนต์กันเข้ามาเพื่อแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้เนาะสำหรับคลิปนี้กูเองก็ขอลาไปก่อนเนาะสบายดีขอบคุณครับ